Linksaf. Dat is goed dat. Want eerst linksaf, dat sowieso.
ที่จ่ายเงินอัตโนมัติ แต่ว่าเขาวานบ่ทำงาน เขาให้ไปจ่ายอยู่พุ่น จ่ายอยู่วังเคาน์เตอร์ที่มีคน เอารถมาจอดที่ไว้นี่แหละสองหนึ่งวันหนึ่งคืน เพราะว่า
Oh,
ปุ๊บโชอย่าหลบมันปุ๊บปุ๊บ
Zal ik eens heel even, nee, dat is heel vaak een auto in het begin, maar ik zal voor de zekerheid eens even kijken.
Ik denk met de airco of zo. Oké.
Ja, dat denk ik ook.
Afhalen.
Schoon. Dingen werken echt niet. De andere nee, is schoon.
Ik heb gekeken allemaal schoon.
Hartstikke schoon, ik ook.
ป้ายทะเบียนเนี่ยประจำประเทศไดโนนี่เนาะประเทศเบลเยียมมาโซฝั่งนั้นก็เป็นลงเรือทางนั้นนั่นก็เป็นลานจอดรถ ผู้ใดสิมาอยู่โดนๆก็มาจอดไว้นี่วางนี่เต็มก็มาวางน้ำตุข่อยอยู่ก็ได้ย่างมาอีกจักหน่อยนึงกลับไปเด้อกลับไปเที่ยววังใหม่ต่อเฮ้ยสรุปเด็กเนี่ยวางเปิดน้ำสุดส้นเปิดน้ำปิดน้ำสูบน้ำออกกำแพงกั้นน้ำ
Oh ja, tuurlijk.
บ้างนี่ก็เป็นน้ำจืดน้ำจืดน้ำเค็มผสมกันสครับอันนี้ก็เป็นแดกหรือว่าที่กั้นน้ำเขื่อนอันนี้มันเป็นของอำเภอนี่ผู้ใดอยากเอาสัตว์เลี้ยงมากินกินได้กินฟรีบ่ได้เสียเงินเพราะว่าถ้าให้คนมาตัดหญ้าก็ใช้แรงงานคนเขาว่าเปลืองงบประมาณเขาก็ให้เอาผู้ใดมีสัตว์เลี้ยงเอามาเอามากินได้เอามาปล่อยปล่อยให้กินได้กินฟรีบ่ต้องเสียเงินโอเคนะเดี๋ยวจะไปเที่ยวสวนสัตว์ไปดูนกดูกาดูผีเสื้ออีหยังนี่ล่ะ